ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MR179 ครับ วันนี้อยู่กับเกม Cabal Mobile ครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึง แพทใหม่นะ ที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับ แพทใหม่เนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมามั่ง นะครับ สิ่งที่อัพเข้ามาอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นเลเวลนะครับเลเวลตันเนี่ย จาก patch ปัจจุบันตอนนี้ 139 ใช่ไหมครับ มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเลเวล 169 นะ และนะครับและยังเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงนะครับ จากตอนนี้ตันเลเวล10 ใช่ไหมครับ เพิ่มเป็นเลเวล 20 นะ เรื่องเลเวลสัตว์เลี้ยงเนี่ย คือถ้าใคร ไม่รีบเนี่ยจะมี dungeon นะครับที่ไว้เก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ใช้เป็นกุญแจสีขาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เข้านะ ส่วนถ้าใครรีบเนี่ยจะลงทุนกับ สัตว์เลี้ยงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมแค่บอกว่าถ้าไม่รีบก็รอ dungeon ที่เก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงดีๆก็ได้นะครับ โอเคต่อไปนะ มันจะปลดล็อก Battle Mode 3 นะครับ นี่คืออันนี้นะ Battle Mode 3 ตอนนี้เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้ Battle Mode 3 เนี่ยมันจะได้มายังไงนะครับ คือ Battle Mode 3 เนี่ยเราจะเป็นจะต้องเลเวล 130 ก่อนนะครับ และทำ quest เลื่อนระดับขั้นเรียบร้อยนะ มันจะได้ Battle Mode 3 มานะครับ แต่ Battle Mode 3 ที่เราได้มามันเป็นขั้นแรกนะครับ มันอัพขั้นได้ 3 ขั้นนะครับ และ การอัพขั้นเนี่ยมันใช้ไอเทมนะ Stone Cone นะครับในการอัปเกรด มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับStone Cone นะ น่าจะอยู่ที่ quest item นะ mission item นี้นะครับ Stone Cone หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ หน้าตา Stone Cone เป็นอย่างนี้ ตอนนี้ยังแพงนะครับ ถามว่าอัปเกรดแล้วมันเพิ่ม status ไหมนะครับ Battle Mode 3 นะ จริงๆแล้วอ่ะ Battle Mode 3อ่ะถึงจะอัปเกรดไปก็ไม่ได้เพิ่ม status นะครับ แต่ว่า มันจะเพิ่มในส่วนของ skill นะครับ คือเราสามารถใช้ skill ได้ จำนวนเยอะขึ้น เท่านั้นแหละ คือเอาจริงๆอ่ะยังไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ครับ รอให้ของใช้ในการอัปเกรดเนี่ยถูกลงก่อนก็ได้ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรีบนะ แค่ได้ Battle 3ขั้นแรกมาก็เก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนต่อไปดีกว่านะครับ จะเพิ่มประดับนะ จะเพิ่มประดับ talisman นะครับ talisman เนี่ยอยู่ตรงไหน นะ มันอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย talisman นะครับ มันจะเป็นในส่วนของผมจะเรียกอะไรเดีย ผมก็เรียกว่าเครื่องรางแล้วกันนะครับ จุดเด่นของ talisman เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความอึดนะ ความอึดถึกทนของตัวละครเรานะครับ และจะเพิ่มเครื่องประดับเป็น Carnelian นะครับ Carnelian คืออะไรนะครับ มันคือปลอกคอครับเนี่ยตรงนี้นะไอ้ตรงนี้นะใต้ไอ้สร้อยใต้ต่างหูเนี่ย นะ คือจุดเด่นของ Carnelian เนี่ยจะเพิ่มความแรงในการโจมตีครับ แล้วก็ ความแรงในการปั๊มเลือดนะ แต่ว่ามันต้องบวกเยอะๆนะครับ ถึงจะเพิ่มนะครับ นะต้องตีบวกเยอะๆหน่อยนะครับ ถึงจะเพิ่ม และเพิ่ม skill Effector นะครับ skill Effector นี่เป็นยังไง มันไม่ใช่ skill ใหม่นะ แต่ว่ามันเป็น item 2อย่างนี้นี่ Effector นะครับ ใส่ได้ 2 ชิ้น มันจะเป็นการเพิ่ม effect skill เก่านะครับ ให้ดีขึ้นมานะครับ เป็นการเพิ่มเอฟเฟกของ skill เก่าให้ดีขึ้น มันเอฟเฟกไอ Effector เนี่ย มันมีระดับขั้นนะครับ แล้ว แต่ละอาชีพเนี่ยจะมี2 skill นะที่จะได้รับการ buff จาก Effector นะครับ ซึ่งการที่มีระดับขั้นเนี่ยแสดงว่ามันมี top นะ มี top มีขั้นต่ำสุด มีขั้นกลางอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆราคาแพงแน่นอนครับ แต่ว่า ใน PC เนี่ย มันจะมีบางเดือนนะที่เขาจัดเป็นกิจกรรมแบบ drop Effector อะไรอย่างเงี้ยหาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะรอช่วงนั้นเพื่อใส่ก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครได้ top มาก่อนเนี่ยจะขาย หรือว่า จะใส่เองก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะว่าขายดีกว่านะ ช่วงแรกๆน่าจะมีราคาพอตัวเลยนะครับ ซึ่งโอเค สิ่งที่อัพขึ้นมาใหม่อีกอย่างหนึ่งจะเป็น guild dungeon นะครับ guild dungeon นี่ลงไม่ยากนะครับ ถ้า แล้วก็ต้องลงกับ กิลตัวเองนะครับ ลงกับกิลคนอื่นไม่ได้นะ guild dungeon เนี่ยมี rare item นะครับ ในนั้นก็มีของเยอะอยู่นะ คือตีกล่องเสร็จเนี่ยมันจะเข้าตัวทุกคนเลยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องหารกันนะ โอเค ต่อไปเลยดีกว่า guild dungeon เนี่ยมันเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ก็จะเปิดนะ Chaos Arena กุญแจเลเวล5นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คนเคยลงก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า ดันกุญแจเป็นยังไงนะฮะ เพิ่มแผนที่ใหม่นะครับ สิ่งที่เพิ่มแผนที่ใหม่ขึ้นมา เป็น พอนทัสฟอรัมนะครับ เข้าได้ตอนเลเวล140นะ ในดันเนี้ย มันจะมีบอส4ตัว นะครับ มันมีบอส4ตัว แล้วก็ในไม่ใช่ในดันสิ ต้องบอกว่าในแผนที่เนี้ยมันจะมีบอส4ตัว แล้วก็ มี drop ของ craft นะครับ แล้วก็บัตร dungeon นะ อยู่ในดันนั้นด้วย แล้วก็เพิ่มแผนที่ใหม่อีกนะครับ เป็น พอนท่าอินฟอโนนะครับ เข้าได้ตอน 160 นะ drop เหมือนกัน drop ทั้ง ของ craft และบัตร dungeon นะครับ มีบอส3ตัว ตีบอส3ตัวใน map Inferno เนี่ยเก่งมากนะครับ แล้วก็ บอสกลาง map เนี่ยมันเป็นบอสที่ทำ quest นะ มันเป็นบอสที่ไว้ทำ quest ทหารรับจ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยมา พูดถึง quest ตรงนั้นอีกทีนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะ dungeon นะครับ dungeon ที่จะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Forgotten Temple นะครับ B2F นะครับ มีบอสสุดท้ายเป็นบอส Tyrant นะครับ โอเค บอส Tyrant มาแล้ว แสดงว่าแหวน Tyrant ก็ต้องมาครับ เป็นแหวน quest วงใหม่นะ ถ้าแหวน quest ใน patch นี้ก็คืออันนี้นะครับ นี่ผิดอัน นี่อันนี้ มันก็ลิงนะครับ อัปเกรด ได้อีกนะครับ โดยใช้หัวใจคิลเลียนนะ แหวน quest มันก็เห็นเนี่ย มันเป็นแหวน critical rate ถูกไหมครับ ส่วนแหวน quest Tyrant เนี่ยจะเป็นแหวน damage นะครับ มันเป็นแหวนสาย damage ใส่ด้วยกันได้นะ มัน ใส่ด้วยกันได้นะ มันเป็นแหวน quest คนละวงนะครับ มันใส่ด้วยกันได้นะTyrant นี่บอสโหดนะครับ บอสโหดมากนะ ถึงเลเวล169เนี่ย ถ้าไปคนเดียวนี้ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าบอสมันถึกนะครับ แล้วก็ regen เลือดไวมาก ตีแรงด้วยนะครับ แนะนำลงเป็นทีมดีกว่านะ โอเค เรามาดูดันต่อไป มันเป็น Illusion Castle Radiant Hall นะครับ ซึ่งดันเนี้ยมันเป็นดันที่ใหญ่มากนะ มันเป็นดันที่ใหญ่มาก แล้วก็มันไว้สำหรับเก็บเลเวลนะครับ คือดันเนี้ยมี rare item อยู่เป็นต่างหูมังกรนะ เป็นต่างหูมังกร ซึ่ง status โอเคนะ status โอเคนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ตัวเกมอ่ะมันเปิดไอ้นั่นมาใช่ไหมล่ะ ต่างหูแบบต่างหูระดับ top เลยอ่ะ เนี่ยจะเป็นEarring of Guard นะครับ ต่างหูสายหลบระดับ top ไปเลย แล้วก็ Defensive Earring นี่คือต่างหูระดับ top นะครับ status มันจะด้อยกว่า ของพวกนี้ถ้าพวกนี้บวกตันนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอนะ แต่ว่า คือ status มันจะด้อยกว่าแค่พวกนั้นเท่านั้นนะครับ แบบคือมันเป็นรอง top นั่นแหละ ว่ากันง่ายๆนะ status ค่อนข้างดีใครจะใส่ก่อนก็ได้นะครับ และ ดันต่อไปนะครับ Asta of Siena B1F และ B2F ผมขอพูดรวบนะ ไอ B1F เนี่ย มันจะ drop กำไลที่ชื่อว่า p i l i u s Bullet นะ หรือว่าเรียกว่ากำไลดันส้มนะครับ status เนี่ยมันจะได้ status พื้นฐานเลยนะ มันจะมา Attack นะครับ Magic Attack และ Max Crit Rate นะ คือถ้าใครใส่ไอ กำไลเนี่ยเป็นแบบกำไล fighter อะไรเนี่ย กำไล fighter ที่เพิ่ม skill amp เนี่ย ผมบอกเลยว่ากำไลดันส้มเนี่ยมาตบหมดนะครับ ค่า max crit rate นะ ทุกคนก็รู้ว่าหายากแค่ไหนนะครับ แล้ว ใส่สองข้างมันก็ได้ max crit rate มาฟรีอีก 2%นะครับ และมันยังไม่พอครับ มันยังสุ่ม status เพิ่มอีก 3 บรรทัดนะครับ มันจะสุ่มอะไรมั่งนะครับกำไลดันส้มเนี่ยจะสุ่ม all skill amp นะครับ crit damage ครับ และ all attack นะ ตกง่ายนะครับกำไลดันส้มนี้ตกง่ายมากๆนะครับ แต่ว่า ของจริงมันอยู่ต่อจากนี้ครับ คือ B2F นะครับ บอสตีแรงนะครับ แต่ว่าลงไม่ยากเท่าไหร่นะ คือ ไอ้บอสสุดท้ายเนี่ยมันจะตก ดอกไม้สีม่วงนะ เอาไว้ craft กำไล เดี๋ยวผมไปดูนะที่ craft นะ ไปที่ port ลักนะครับ โอเคมาที่ตัว craft ปึ๊บ มันจะอยู่ที่เลเวล0เดี๋ยวนะดูก่อนนะครับ เซียนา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  นี่ไง นี่นะ มันจะดอกไม้สีม่วงนะ อันนี้นะ Piece of Sienna เนี่ย อันนี้นะครับ มันจะ drop อันนี้มาไว้ craft เป็นกำไลดันเขียวนะ เป็นกำไลดันเขียวหรือว่ากำไลเซนานะครับ และ ไอชิ้นเนี้ยมันจะได้จากการย่อยกำไลดันส้มนะของ B1F นะครับ คือถ้าใครสุ่มมาแล้ว option มันไม่ดีอ่ะผมก็แนะนำให้ย่อยนะ เพื่อที่จะเอามา craft อันนี้ หรือว่าจะเอาไปขายก็ได้นะครับ กำไลดันเขียวเนี่ยหรือว่ากำไลเซนาเนี่ยมันดียังไงนะ ก็ ต้องบอกว่า status พื้นฐานเนี่ย มันเหมือนกับกำไลดันส้มทุกอย่างเลยคือ Attack Magic Attack และ Max Crit Rate 1%นะครับ แต่ว่า มันจะสุ่ม status เหมือนกัน3บรรทัด แล้วก็สุ่มไม่ต่างกันเลยนะครับ สุ่ม crit damage skill amp และค่า Attack แต่ว่าทำไมมันถึงดีกว่านะครับ มันมีโอกาสสุ่มรูครับ ใช่ มันสุ่มรูนะ แล้วใน option ของมันเนี่ย จะมี 2 ค่าครับ 1 ค่า accuracy หรือค่าความแม่นยำ อันนี้มันเป็นของกากนะ แต่อีกค่าหนึ่งนะครับ คือpenetration หรือค่าเจาะเกราะนะครับ อันนี้เนี่ย มันจะทำให้กำไล fighter เนี่ยเป็นขยะไปเลยนะครับ คือถ้าได้แบบเป็นเจาะเกราะมาเนี่ย ผมคิดว่าช่วงแรกน่าจะแพงแพงแพงมาก ๆ เลยนะครับ ไอ้กำไรเนี่ย ค่า craft นะครับ ไอ้ค่าลงทะเบียน craft นะ 100M นะครับ แพงมาก หรือว่าจะใช้กุญแจขาวเพื่อปลดไอ้ค่าลงทะเบียน 25 ดอกเหมือนกันถือว่าหนักนะหนักหนักอยู่หนักอยู่นะครับ พอ craft มาเสร็จเนี่ย มันจะเป็น seal เซียนา นะ item seal เนี่ย ถ้าเป็น item seal เนี่ยแสดงว่าเราจะต้องปลดล็อกนะครับปลดล็อกทำยังไง แค่กดใช้งานครับ แค่กดใช้งานก็พอแล้วมันจะสุ่มทันทีเลย นะ มันจะสุ่ม status ให้ทันทีเลย แล้วก็สุ่มรูว่าเราจะได้รูไหม นะ แล้วก็สุ่มรูขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าได้เจาะเกราะ คือ rare นะครับเจาะเกราะคือ rare ต่อให้ option ไม่สวยนะ แต่ได้เจาะเกราะมาแพงแน่นอนนะครับ ก็ แผ่นนี้นะ จุดที่ควรฟาร์มเลยนะ ผมคิดว่าเป็นกำไรนะครับ เป็นกำไรนี่แหละ แน่นอนเลยว่า แหล่งหาตังค์ชั้นเยี่ยมนะในแผ่นนี้นะครับ เปิด Battle Mode 3 มาให้ได้เล่นนะครับ เปิด Battle Mode 3 มาให้ได้เล่นกันนะฮะ ผมเองก็อยากจะเล่น Battle Mode 3 เหมือนกันนะครับ โอเค อัปเดต patch มันก็มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ patch ก็จะเข้าแล้วนะครับ ขอทุกคนสนุกกับเกมนะครับ อยู่กับเกมไปนานๆนะ โอเค ใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย